ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของอีซูซุคิงยนต์นะครับ จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้วันที่เราพบกันนะครับ ก็จะตรงกับวันพฤหัสที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเอง พี่ต่ายจะมีปล่อยรถของ เอฟ ซี ทั้งหมด สอง คันนะครับ แต่ว่าจะมี หนึ่ง รุ่นที่พี่ต่ายจะถ่ายให้ดู เพราะว่า เขาเป็นของปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วพี่ต่ายยังไม่เคยถ่ายนั่นเอง ส่วนจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่าครับ แล้วก็จะเป็นคันนี้แหละครับ เป็นน้องมุกที่พี่ต่ายเพิ่งถ่ายไปเมื่อวานก่อน วันนี้นะครับ อ่า พี่สาโรจน์ เอฟ ซี ที่อยู่อำเภอชุมพวงก็เตรียมที่จะมารับน้องมุกแล้ว เออ เขาตั้งชื่อมาให้ด้วยนะครับ ก็พูดถึงเรื่องมิว เออ ก็ขอชี้แจงนิดนึงครับ อ่า มีท่านหนึ่งนะครับ ลูกค้าท่านหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์นะครับ อ่า เฮ้ย ไม่ชอบเลย คือชอบรถนะ แต่ว่าไม่ชอบการรีวิวแบบนี้ คืออวยรถอีซูซุมากเกินไป อันนี้พี่ต่ายก็ขอชี้แจงนะครับว่าพี่ต่ายช่องพี่ต่ายอ่ะไม่ได้มีความเป็นกลาง เออ ก็ต้องบอกเลยว่าพี่ต่ายขายรถอีซูซุเพราะฉะนั้นนะครับ พี่ต่ายก็ต้องอวยรถอีซูซุเออ คือเราขายรถอันเนี้ยเราก็รักเราก็ชอบของเราถูกไหม <laughs> เราคือรถอ่ะแล้วดีทุกยี่ห้อดีทุกรุ่นนั่นแหละ แต่เราขายอันเนี้ยเราต้องรักอันนี้เราก็ต้องอวยอันเนี้ย เออ ถูกไหม คือของที่เราขายอ่ะเราต้องเชื่อก่อนว่าเขาดีจริงสวยจริง เออ เราถึงจะพูดให้ลูกค้าเชื่อได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ชี้แจงก่อนนะครับ ขายอีซูซุก็ต้องอวยอีซูซุถูกแล้ว <laughs> เออ แล้วก็เรื่องเสียงหัวเราะ เออ เนี่ย แล้วก็เสียงหัวเราะเนี่ย น่าเบื่อมากๆ รำคาญมากๆ เออ อันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะบุคคลนั่นเอง ถามว่า <laughs> ได้ได้เสแสร้งอะไรไหม ก็ไม่ได้เสแสร้งหรอกครับ มันเป็นธรรมชาตินั่นแหละ ก็ถ้าสมมุติว่า ไม่ ไม่ ไม่ชอบเนาะ ก็มีเซลล์ท่านอื่นๆที่เขาทำช่องแล้วก็เขารีวิวดีมากๆนะครับ แล้วเป็นมืออาชีพมากๆ อันนั้นเราสามารถไปติดตามได้นะครับ ท่านน้องจันเมื่อกี้ผมขออนุญาตปิดเพลงแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีมองหาเราไม่เจอครับ นั่นแหละก็เราก็สามารถติดตามได้นะครับ อ่า <laughs> มันเหมือนกับ เอ้ย ของพี่ต่ายก็เป็นช่องไทยบ้านอะเหมือนไม่อยากให้ใครมาฝากผีฝากไข้อะทำต้องเป๊ะต้องอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอาหัวลอยโดนได้ <laughs> อ่ะคันนี้จะเป็นน้องน้องอ่า น้องมุก All New Mu X นะครับ รุ่น Luxury คันนี้สีขาวมุกราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ คันนี้เอาจริงๆอ่ะถ้าพี่ต่ายนะครับ มีเงินอ่ะเอารุ่นนี้ก็พอ จริงๆ เนี่ย อันนี้พี่ต่ายเตรียมทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยแล้ว รอแปดโมง ลูกค้าจะมารับ อันนี้เรียบร้อยแล้ว เหลือที่ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ที่พี่ต่ายยังไม่เรียบร้อยก็จะเหลือ แว็กยางนะครับ ก็เดี๋ยวจะแว็กยางคือไม่อยากแว็กไว้กลัวจะฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวตอนเช้ามาเช็ดอีกรอบหนึ่งพี่ต่ายก็จะแว็กให้เรียบร้อยนั่นเอง อันนี้ภายในของเจ้าตัวน้องมุกเขาเนี่ยสวยมากๆครับสวยมากๆ อันนี้ไม่ได้อวยนะสวยจริง คือมันก็เหมือนเออของราคาแพงอะเราอยากได้ เราไม่มีตังค์ซื้ออะแต่เป็นรถรุ่นที่เราอยากได้เออเราก็พูดจากความรู้สึกเราแหละ ขายขายตลอดขายประจำนั่นแหละครับ แต่ว่าการที่จะมีเงินซื้อรถเป็นล้านเนี่ยมันก็เนาะ <laughs> มันก็ยากเลย <laughs> นี่ หนึ่งล้านสามแสน หกหมื่นหนึ่งพัน เฮ้ยหนึ่งล้านสามแสน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหกพันนะครับ ตัวนี้เมื่อวานนะลูกค้าเก่ามาดูเป็นลูกค้าพี่ต่ายสมัยเมื่อสักเป็นเซลล์ใหม่ๆสิบสองปีที่แล้วแล้วครับ ก็โทรมาหาก็มาเจอกันก็ดีใจมากมาจองรุ่นนี้แหละ แล้วก็เขียนราคาให้ลูกค้าตัวเองเขียนได้น่ารักมากเลย อ่าจาก หนึ่งล้านสามแสน หนึ่งหมื่นหกพันเป็นหนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นหนึ่งพัน <laughs> อ่านี่ด้านท้ายของเจ้าน้องมุกน้องมุกสวยครับสวยสวย อยากได้อยากได้อยากได้ เราพูดถึงเรื่องอวยรถอีซูซุนะก็เอ้ยจะมีใครว่าไม่ดีมาดูมิวอะไรเงี้ย ไปเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นเอ้ยเอ้ยเหมือนนู่นนี่เอ้ยเราก็รู้สึกเคืองนิดๆนะมาหลายคนก็ช่างนั่งเต็มคันรถเราจะเถียงแบบสู้ตาย <laughs> ไม่ยอมไม่ยอม <laughs> เอ้ยเราก็ว่าต้องว่าของเราดีไหมเออถึงเขาจะรู้สึกยังไงไม่รู้เราก็ต้องว่าของเราดีแหละเออสู้ตายสู้ตายอ่ะทีนี้เรามาดูกันบ้างว่าพี่ต่ายจะให้ดูรุ่นไหนนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวนี้คันนี้ก็จะเป็น เอฟ ซี ของพี่ต่าย อยู่อำเภอเมืองนี่แหละนะครับก็จะเป็นของน้องบอลน้องบอลตอนแรกจะออกเดือน ธันวาแต่ว่าย้ายมาออกเดือนพฤศจิกาวันที่สิบเก้านะครับแล้วพี่ต่ายก็จำวันผิดด้วยตอนแรกคิดว่าลูกค้าเจาะวันที่สิบแปดคือเมื่อวานนี้ก็เช็ดรออย่างดีที่ไหนได้ <laughs> ลูกค้าบอกว่ารับวันที่ สิบเก้านั่นเอง คันนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Hilander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นั่นเองสีขาวมุกราคาของน้องเขานะครับก็จะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถรุ่นนี้เป็นรถที่จะขายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่าโมเดลนี้จะถูกใช้จนถึงเดือนตุลาคมนั่นเองคือพูดง่ายๆอ่าพูดง่ายๆนะถ้าพี่ต่ายตามที่พี่ไก่สังเกตนะ อ่าอีซูซุเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแบบรถอ่ะทุก ทุกเดือนตุลาแต่ทีเนี้ยจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบตัวรถไหมอย่างเงี้ยก็อันนั้นไม่รู้ไม่รู้นะครับอาจจะเปลี่ยนโมเดลเป็นโมเดลของปีต่อๆไปแต่ว่ารถไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้แล้วก็ไม่มีการปรับขึ้นราคาอย่างเงี้ยครับ เนาะอันนี้ที่เคยสังเกตนะ อ่ะกระจังหน้าของเจ้าตัวเกรด Z นะครับกระจังหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมนั่นเองสองชั้นมีโลโก้ Isuzu ให้ไฟหน้าของเขาก็จะเป็น Isuzu Vision Bi แอล อี ดี ไฟสูงไฟต่ำสามารถปรับได้ถึงสี่ระดับเพราะฉะนั้นไม่รบกวนสายตาของผู้ที่ขับขี่สวนไปมาอย่างแน่นอนส่วนเจ้าไฟ daylight ที่เห็นเขากระพริบกระพริบเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยนะครับอ่าไม่ได้กระพริบนะเป็นที่กล้องของพี่ต่ายข้อดีของไฟ daylight เหมือนพี่ต่ายบอกไปนะครับจะช่วยให้รถคันอื่นที่สวนมาเห็นเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ทำให้เขากะระยะได้เฮ้ยยังไม่ควรแซงนะรถคันนี้ใกล้เข้ามาแล้ว แล้วก็จะมีคำถามเข้ามาพี่ต่ายขับรถตอนกลางคืน อ่าตอน เย็นๆอะไรเงี้ยช่วงโพเพอย่างเงี้ยครับ ต้องเปิดไฟหรี่ไฟอะไรไหมเอาจริงๆนะตามหลักของพี่ต่ายเนี่ยต่อให้เปิดไฟหน้าขับตอนกลางวันเนี่ยพี่ต่ายก็ถือว่าดีนะ คือรถคันอื่นเขาเห็นเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเออพี่ต่ายก็ว่าปลอดภัยนะ ไม่มีถูกไม่มีผิดถ้าเราไม่ลืมดับไฟนะ <laughs> อ่ะครับทำยังไงก็ได้อย่าเกิดอุบัติเหตุครับระบบความปลอดภัยของเจ้าตัวเกรด Z คันนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามาครบมากๆเออ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว ออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันแล้วก็ลงทางลาดชันมีมาให้นะครับ ระบบก็เรียกว่ายังไงอำนวยความสะดวกสบายขณะขับขี่ก็จะเป็นเจ้า Cruise Control นั่นเองคันนี้นะครับเจ้าตัวเกรด Z คันนี้จะมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนั่นเองบันไดข้างติดตั้งมาจากโรงงานนะครับระบบการสะเทือนด้านหน้าก็จะเป็นอิสระปีกนกสองชั้นพร้อมคอยสปริงเสริมด้วยโช้คอัพแก๊สมีเหล็กกันโคลงมาให้แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแหนบแหนบเพลาอันนี้เราไปดูเจ้าตัวล้อแม็กของเจ้าตัวเกรด Z กัน นี่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับปีที่แล้วก็ใช้แบบนี้ปีนี้ก็ใช้แบบนี้ ราคาไม่ปรับขึ้น ยังมีความสวยงามหรูหรายังสดใหม่นะครับสามารถใช้ไปอีกได้นานเลยทีเดียวยางเป็นเบอร์ยางสอง หก ห้า หก สิบ สิบแปดนั่นเอง สัญลักษณ์ Highlander มีมาให้อันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายต้องมา เช็ดทำความสะอาดแล้วก็แว็กอีกหนึ่งหนึ่งรอบ สติกเกอร์ติดแล้วนะติดทั้งสองคันเลย แต่อันนี้จะมีศิลปะในการติดต้องติดเอียงนิดนึงครับ มิวก็ติดแล้ว ทีนี้เรามาดูด้านท้ายกันด้านท้ายของเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander เกรด Z คันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าไฟท้ายเขาอาจจะเป็นแบบ แอล อี ดี เลยเห็นได้ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนอ่า เวลาพี่ต่ายพูดไปนี่ไม่ได้อยู่เฉยนะจะได้อารมณ์ขนาดนี้ต้องมือไม้มาด้วย <laughs> อ่ะหัวเราะอีกแล้ว <laughs> แล้วก็บันไดข้างนะครับไม่ไม่ใช่บันไดข้างดิอ่าเจ้าตัวกันชนท้ายนะครับก็ จะถูกติดตั้งมาจากโรงงานออกแบบแบบ built-in เลยเข้ากับตัวรถเป็นหนึ่งเดียวกับตัวรถสัญลักษณ์ของเกรด Z บอกว่าเฮ้ยบ่งบอกว่าฉันเป็นรุ่นที่หรูหราอีกรุ่นหนึ่งนะจะติดอยู่ด้านขวานั่นเองมือจับท้ายนะครับของเขาก็จะเป็นเจ้าโครเมียมแล้วก็กล้องมองหลังเปิดใช้งานได้ง่ายนะครับตัวนี้ กล็อก นี่ ด้านข้างเขาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูภายในนิดหนึ่งนะครับของเจ้าตัวเกรด Z ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทำไมช่วงนี้พี่ต่ายถ่ายแต่สีขาวอะไรเงี้ย ครับ ก็จะเป็นเพราะว่ารถพี่ต่ายปล่อยมีแต่สีขาว เมื่อกี้ชะงักเลยเจอ ขี้นกกองใหญ่มาก <laughs> ดีนะเฉียดรถลูกค้าไปนิดนึงเอ้ย นี่ เดี๋ยวต้องขยับออกซะละครับ ภายในของเจ้าตัวเกรด Z คันนี้นะครับนี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลยเบาะนั่งจะเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้สีดำนะครับแล้วก็จะเดินด้วยด้ายสีเทานั่นเองเบาะสามารถปรับสูงต่ำได้แล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นั่นเองในส่วนของเจ้าตัวคอนโซลหน้าเจ้าตัวเกรด Z คันนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยมีบุนุ่มคอนโซลหน้าเขามีมาให้อยู่แล้วอันนี้มีบุนุ่มมาให้เรียบร้อยครับนี่นี่ แล้วก็เขาเรียกว่าระบบความบันเทิงมาพร้อมกับหน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วนั่นเองตัวนี้รองรับเขาเรียกว่า ในส่วนของพวกสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็น Android Auto หรือว่า Apple CarPlay นะครับ แอร์ออกแบบให้มีความหรูหราแล้วก็ใช้งานง่ายเราดูเราจะรู้เลยว่าฟังก์ชันตัวไหนใช้ตัวไหนนะครับอย่างเช่นตัวด้านซ้ายสุดเนาะก็จะเป็นเขาเรียกว่าเนี่ยเนี่ยฝั่งเนี้ยครับปรับทิศทางลมอันนี้ปรับแรงลมอันนี้ปรับน้ำยาแอร์ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดนั่นเองนี่ แล้วก็ตัว หัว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 อะไรเนี่ย <laughs> หัวล้านไม่เออคิดอยู่นั่นแหละ หัวมือเบรกนะครับก็จะเป็นสีดำออกแบบให้เข้ากับภายในห้องโดยสารนั่นเอง พวงมาลัยนะครับก็จะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันหุ้มด้วยหนังนะครับเราสามารถควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้แล้วก็ เราสามารถใช้งานฟังก์ชัน cruise control ได้นั่นเองแล้วก็มาตรวัดนะครับก็จะเป็นมาตรวัดแบบ Super Vision ตัวนี้นะครับตัวปรับไฟหน้าเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้ ปรับได้สี่ระดับเราหมุนเอาเลยให้เหมาะสมกับการใช้งานของเรา ตัวควบคุม สวิตช์กระจกนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งผู้โดยสาร ไม่ใช่ฝั่งผู้โดยสารฝั่ง <laughs> ฝั่งผู้ขับขี่ตัวนี้ฝั่งผู้โดยสารซ้ายผู้โดยสารขวาหลังผู้โดยสารซ้ายหลังนั่นเองอันนี้เวลาที่เราจะปรับกระจกไฟฟ้านะเราก็เลือกขวาเลือกซ้ายก่อนแล้วก็ค่อยโยกเอาตัวนี้ก็พับกระจกเป็นพับไฟฟ้านะแต่เราต้องกดพับอีก นี่ เห็นขี้นกเมื่อกี้ก็ <laughs> สมาธิไปหมดเลย <laughs> จะดูไหมจะถ่ายให้ดูเผื่อ <laughs> จะกินข้าวเช้าเอ้ย <laughs> อ่ะอันนี้ภายในห้องโดยสาร ด้านหลังนะครับก็ต้องบอกเลยว่านั่งสะดวกสบายนะครับไม่แพ้รถเก๋งที่มีขนาดใหญ่เลยและที่สำคัญน่ะเขาจะมีเจ้าแอร์หลังมาให้ด้วยพร้อมกับที่ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์นี่สะดวกสบายมากๆเลย อ่า โอเคครับ ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับเจ้าตัวเกรด Z ที่จะขายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ ก็จะดูไหมอ่ะเดี๋ยวไม่ต้องเปิดเนาะ เครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัวเกรด Z คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ให้แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิดนะครับจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร อย่าลืมการรับประกันเครื่องยนต์ของรถรุ่นนี้นะครับ หนึ่งแสน กิโลเมตร สาม ปีนะครับ อย่าลืมเอารถเข้าเช็คที่ศูนย์บริการด้วยนะ ใกล้ที่ไหนเข้าที่นั่น แล้วก็ใครจะซื้อรถนะครับ มาหาพี่ต่ายได้ที่ อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง อ่า หาง่ายจะอยู่ใกล้ถนนใหญ่ อยู่ถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองอะครับ แล้วก็เขาเรียกว่ายังไง คิดอะไรไม่ออก <laughs> อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ก็พี่ต่ายจะขอตัวไปเช็ดรถเตรียมรถแล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้ก็จะอยู่ เจ็ดโมง เจ็ดโมงสิบห้าละ เดี๋ยวของของคุณพี่สาโรจน์นะครับ ที่เป็น เอฟ ซี พี่ต่ายเนี่ย คันนี้เดี๋ยวจะมาแปดโมงเช้าเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ คืออยากให้ลูกค้ามาแล้วเจอรถที่สภาพสวยงามเลยอะไรเงี้ย ไม่อยากให้มาเห็นเฮ้ยเรากำลังเช็ดรถอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ เช็ดได้เช็ดได้แต่หมายถึงเราทำให้สะอาดแล้วลูกค้ามาเราก็เช็ดให้ลูกค้าดูเพื่อเฮ้ยเราใส่ใจนะอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงคือเราทำก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ เบื้องหลังเราจัดเต็ม โอเค ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ